อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้มาที่ประจวบอยู่ที่ตรงไหนนะพี่
อ่า
อันนี้คุณท็อปนะครับเนาะพี่เขาเป็นเจ้าของ
ทางเข้า ทางเข้าเขื่อนปานครับพี่
พี่เขาเพียงปางนะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้นี่พี่เขามีสนามหญ้าจริงอยู่สนามหนึ่งแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ คลับเฮาส์นะครับโอ้โห ดู เรียบหรูมากนะครับ ดูไม่มีอะไรแต่ดูเรียบหรูเขาเรียกว่าเรียบหรูนะครับ สไตล์เลยนะครับล้ออันนี้สนามสนามนี่เตะได้กี่คนพี่หญ้าจริง อันนี้เป็นหญ้าจริง
จ้าจริงเป็นเจ็ดคนพี่บังคับเจ็ดคนเลยไม่ให้แปดไม่ให้เก้าไม่ให้
เจ็ดคน แปดอ๋อเจ็ดบังคับเจ็ดคนเลยนะครับ
บังคับเจ็ดเลยครับ
แล้วก็นี่ก็มีแผนที่จะทำหญ้าเทียม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ สนามหนึ่ง หญ้าเทียมนี่ขนาดเท่าไหร่ครับพี่
อ่า
สามสิบสามคูณห้าสิบสาม
สามสามห้าสามใช่ครับ
ก็โอ้เจ็ดคนนี่สบายสบายเลยนะครับ นี่เป็น ส่วนหนึ่งอันนี้นี่ชอบฟุตบอลด้วยไหมพี่
ใช่ครับชอบเลยนะพี่
ชอบอยู่แล้วด้วย
ไม่ค่อยได้เล่นแล้วพี่ก็
นี่
ชอบดูมั่งอะไรมั่งนี่เลยครับ
เรื่องนี้ ครับแหมวันนี้ก็ยังพลาดไม่ได้ในบอลไทยแล้ววันนี้
ไม่ได้ไม่ได้พี่
โอ้โห นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ส่วนของอ่ะให้พี่บ้านดีกว่า
อันนี้ย่า ย่าเทียมพี่คู่กันเลยคู่กันเลยกับย่าจริงครับ
ครับ
เป็นคู่กันเลยครับ
นี่ก็เป็นส่วนของ หญ้าเทียมกับสนามบอลเริ่มส่วนของสนามบอลหญ้าเทียมกับหญ้าจริงนะครับหญ้าสนาม
ใช่
เดี๋ยวพาไปดูแบบที่เจ้าของร้านหมูกระทะด้วย ร้านหมูกระทะชื่ออะไรอ่ะพี่
ครับ นั่งย่างบุฟเฟ่ต์ครับพี่
นั่นไงบุฟเฟ่
นั่งย่างบุฟเฟ่ต์แอนด์ฟุตบอลครับ
อ๋อเนี่ยเป็นไงครับ นี่เขาบอกว่าคนชอบของจริง มีฟุตบอลคลับด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ไม่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพื้นที่กว้างขวางนะครับ เดี๋ยว เอ่อขึ้นมุมสูงให้ดูนะครับ อันนี้ก็พาดูแนวราบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ
พื้นที่ทั้งหมดสิบสี่ไร่พี่
สี่ไร่
ใช่ครับ
โอ้เยอะนะ นี่ทางขวานี่ใช่ร้านหมูกระทะไหมครับ
ใช่ครับพี่ในร้านเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ครับพี่
โอ้บุฟเฟ่ต์เป็นราคาเออเท่าไหร่นะพี่
สองร้อยหกสิบเก้าบาทครับพี่
โอ้สองร้อยเก้าบาท
มีกุ้งแม่น้ำเป็นๆพี่ผมพาไปดูบ่อกุ้ง
อ๋อไปเลยพี่อย่างนี้
อันนี้โซนเป็นอันนี้เป็นโซนร้านกาแฟครับ
ครับผม
อันนี้เปิดกลางวัน
ครับ อ๋อร้านกาแฟนะกลางคืน เดี๋ยวไม่ไม่หลับไม่นอน
ครับนี่หกโมงเย็นก็จะปิดแล้วครับพี่
อ๋อครับผม โอ้ดู สุดยอดเลยครับดูเรียบอ๋อนี่ ตอนนี้ signature ที่นี่คือกุ้งแม่น้ำ
ใช่พี่กุ้งไม่เป็นเลยพี่ดู
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่จะตาม คุณท็อปไปดูกันนะครับ
ครับ
นี่นะครับโอ้เปิดให้เรียบร้อยนะครับ
ไปท่องเที่ยวปราณบุรีแวะมาได้พี่ครบทุกอย่างที่นี่
ปุ๊บออก นี่
บ่อน้ำมันเริ่มขุ่นแล้วพี่ต้องถ่ายน้ำพี่
โอ้
นี่กุ้งนี่พี่กุ้งไม่เป็นเลยครับนี่ ต้องจับไปดูสดเลยครับ
นี่ครับแน่นะครับ นี่
กุ้งเป็นๆเลยพี่
อันนี้เท่าไหร่นะเอาขอราคาอีกทีนะ
นี่เลยพี่สองหกเก้าครับ
อ๋อสองหกเก้านี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดู
ทุกอย่างครบจบเลยราคาเดียวไม่มีเพิ่ม
อันนี้คือรวมน้ำรวมอะไรไหม
รวมแวตเรียบร้อยรวมน้ำรวมเรียบร้อยครับ
โอ้นะครับ รวมหมดแล้ว น้ำก็ refill ใช่ไหมครับ
refill ครับพี่
โอ้โหนี่นะครับ
เป็นๆเลยพี่กุ้งทั้งบ่อ
สุดนะครับนี่ทั้งบ่อเลยนะครับ
เนี่ยน้องยังไม่ถ่ายน้ำพี่ถ่ายก่อนลูกค้าเข้าแล้ว
อืมโอ้นี่นะครับนี่มา
เนื้อหมูเนื้อวัวมีครบจบที่นี่ที่เดียวเลยครับ
นี่มากินกุ้งมาคุ้มแล้วสิเนี่ย
ใช่ครับพี่
เรากินกุ้งก็คุ้มแล้วทีเดียวโอ้โห นี่นะครับบรรยากาศนะครับ นี่คือร้านหมูกระทะเนี่ยเขาจะเปิดช่วงเย็นนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวพอดีผมมาช่วงกลางวันก็ยังนะยังเป็นเรียบร้อยอยู่นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นน่าจะคึกคักนะครับ
มีเลยพี่กุ้งแม่น้ำเป็น
ครับโอ้สองหกเก้า เก๋าปลานี่ก็ไม่แพงนะผมว่านะไม่แพงนะไม่แพงนะ
ใช่ใช่ใช่
โถมากินกุ้งก็คุ้มแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยววันหลังเนี่ยมาเนี่ยผมต้องคำต้องแอบมากินกุ้งแล้วเนี่ย <laughs> นี่นะครับมีส่วนของ เอ่อ
รถตั้งฝั่งพี่เยอะแยะเลยอันนี้จะจอดรถด้านทางเข้า
ครับ
ด้านสนามบอลก็จอดได้พี่
อ่านี่นะครับ นี่มัน
ได้เป็นร้อยคันแล้วพี่
ยังไม่ได้ยังแหมไปดูข้างในแล้วเดี๋ยวมาดูป้ายก่อน นี่นะครับแหมป้ายทางเข้า
ลูกค้าจะงงเลยครับว่าหันหลังร้านให้กับถนน
อ๋อ
การโชว์ของที่ด้านในครับ
อ๋อ อันนี้ฮวงจุ้ยไหมเนี่ย
ไม่ไม่พี่อันนี้คือคิดก็
อ๋อ
ความรู้สึกเลยเอาแค่ความรู้สึกพี่
ครับ เดี๋ยว พาไปเดินดูก่อนถ้าเดี๋ยวเราจะเดินตั้งแต่ทางเข้าเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นว่าข้างในมีอะไรนะเดี๋ยวต้องดูจากข้างนอกนะครับ
ใช่ครับ เพราะลูกค้าบางคนเขาขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยแวะเข้ามาเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยข้างในมันเป็นแบบไหนนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออใช่ นี่ก็ต้องลอง
เขาก็งงว่าเห็นก็มองไม่เห็นแค่หลังร้านนะพี่ ไม่ได้เห็นไม่ใช่ครับ
อ่ามันยังไม่เห็นนะไม่เห็นโซนทั้งหมดใช่ไหม
ไม่เห็นไม่รู้
นี่นะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าถนน
ใช่ครับ
แล้วซ้ายไปไหนขวาไปไหนพี่ตรงนี้
ซ้ายก็ออกสี่แยกปางเลยพี่
อ๋อสี่แยกปางนะ
ถ้าวิ่งเข้าขวาไปเก้ากิโลก็จะเขื่อนปราณบุรีเลยครับ
อ๋อไป
ถึงเขื่อนเลย
ไปทางนี้เขื่อนทางนี้สี่แยกปาง
ใช่ ออกออกเพชรเกษมใช่ครับ
อ๋อครับ
กิโลครึ่งจะเพชรเกษมเข้ามาครับ
โอ้เพชรเกษมเข้ามาก็แค่โลครึ่งเองนะแล้วก็จะมาเจอป้ายนะเปิดป้ายนั่ง
โลครึ่ง ใช่ครับ
นั่งยางบุฟเฟ่นะครับ
นั่งย่างพี่นั่งย่าง
นั่งย่างนั่งย่างเออนั่งย่างครับโทษทีครับ นี่นะครับก็เดินเข้ามานะครับ สนามบอลจะอยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้ด้านหน้าขวามือหน้าชนหน้าเราเนี่ยเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะครับ นั่งย่างนะครับ
ใช่
แต่ยืนก็ได้นะไม่ว่ากัน
ใช่ครับ
<laughs> เราก็
น้องๆเข้างานครับได้เวลาเข้างาน
ธรรมดาเนอะเพราะว่างานเอ่อ เราเปิดตอนเย็นนะเราไม่ได้เปิดตอนเช้า
ใช่ครับ บ่ายโมงน้องก็จะเข้างานกันแล้วชุดหนึ่งครับ
อ๋อครับ นี่ก็มาแล้วครับเมื่อกี้นี้ เราดูทาง เอ่อนั่งย่างไปเรียบร้อย
อันนี้น่าจะมาสายที่วิ่งไปตอกบัตร
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าโซนขวามากครับเมื่อกี้นี้เข้าโซนซ้ายไปแล้ว
อันนี้เป็นร้านกาแฟช่วงกลางวันพี่
ครับ
มีน้ำมีกาแฟ แต่ไม่ได้มีอาหารขายนะพี่
อ๋อ
เป็นร้านน้ำกาแฟ
เป็นร้านกาแฟครับ
ใช่ครับ
นี่ก็โอ้ที่โชว์
จิบน้ำ แต่อนาคตผมก็อยากจะเปิดเป็นแบบขายอาหารกลางวันนะพี่แต่ตอนนี้
อ่าเขาจะได้มากินกาแฟเสร็จก็มากินข้าวด้วย
ใช่ครับแต่ เหนื่อยพี่มันทำไม่ทัน
ไม่ทัน <laughs> เอาไป
<laughs> ใช่ครับ
ค่อยๆครับอันนี้เปิดอันนี้ได้ข่าวว่าอายุจะครบสองปีพรุ่งนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับชนสองปีนี้พอดีเลยพี่ครบสองปีพอดีเลยครับ
วันพรุ่งนี้สองปีเนี่ยนะครับโอ้โหน่ารัก
อันนี้ก็เป็นโซนให้ลูกค้ามาถ่ายรูปมาเช็คอินอะไรนะ
ครับ ครับอันนี้โซน
เขาเป็นโซนของสะสมของแม่เขาเขาเอาไว้โชว์ลูกค้า
ของแม่ด้วยโอ้โหแน่นอนครับ
ของแม่ครับ
แน่นอนครับนี่นะครับ ก็มาชิวๆนะมานั่งทานกาแฟกาแฟก็สั่งกาแฟมาทานแถวนี้ได้
ได้ครับพี่ได้เลย
โอ้โหเยี่ยมเลยครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพา
เย็นลูกค้าหมูกระทะก็จะเดินมานั่งมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย
นี่เดี๋ยวพาชม
เป็นมุม
พาชมนี่นะครับ นี่โอ้โหไม่ไม่รู้เท่าไหร่เลยนะเนี่ย สะสมมานานนะเนี่ย
แม่ก็ชอบครับตัวนี้
ธรรมดา โอ้โห นี่นะครับก็มามุมถ่ายรูปนะครับอันนี้ก็คือใครเข้ามาก็นั่งคอมถ่ายได้ไม่ว่ากัน
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับโอเค เท่ๆนะครับนี่
ก็เดินวนได้เลยพี่เดินขึ้นสะพานวน วนไหมพี่วนไหมพี่
อ๋อว้าวดีครับว้าวดีครับไอ้ดีครับ
อ้าวได้ครับพี่
นี่นะครับก็ ตกเย็นๆเนี่ยผมว่า
เนี่ยบรรยากาศดีมากครับพี่แต่ร่มลมตกดีมากครับ
บรรยากาศชิลมาก นี่นะครับขึ้นสะพานนะครับ ว้าว นี่ครับ ไม่ต้องกลัวพังนะครับเพราะว่าผมนี่ก็เกือบเอ่อร้อยยี่สิบโลนะครับสบายๆ
ร้อยเหมือนกันพี่
<laughs> อ่านี่นะครับนี่ก็เป็น
บรรยากาศ
บรรยากาศนะครับ อันนี้ก็มานั่งได้นะครับแต่ช่วงบ่ายๆนี่ก็นั่งได้แล้วนะ
ใช่ครับ
แดดแดดไปทางนี้ทางนี้ก็ร่มแล้ว
ทีหลังแดดแดดแดดมันจะลงก็ทีหลัง
ใช่ไหม
ใช่ร่ม
อากาศชิลๆแล้วนะครับ นี่ก็มีเหมือนมินิ แต่งสวนไว้แบบ น่ารักน่ารักนะครับตรงนี้
ใช่ครับพี่เราไม่ได้มีคนส่วนอะพี่พ่อก็ดูแลเอง
ครับ
ก็ได้แค่นี้แล้วพี่
<laughs> นี่นะครับ ก็ชิลนะชิลชิล นี่นะครับเนี่ย
ถ้าเย็นๆจะเหมาะมากพี่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะลมลมมันจะดี
มันจะแดดลมลมตก บรรยากาศดีมากครับ
นี่นะครับโอ้ สวยสวยสวย เฮ้ยผมชอบเล่นอันนี้คุยผมชอบแบบไอ้นี่แหละ ทำคลิปทำอะไรว่าบางทีลูกค้าเขาไอ้นี่นะ
ครับ
บางคนเขาไม่เป็นเลยด้วยครับมัน ผมว่าลูกค้าผมบางทีก็ ไม่เป็นเลยช่วยเลย ทำสนุกสนุก บรรยากาศดี
ที่มันเป็นอาณาจักรนางย่างพี่
เอออากาศนั่งได้นั่งยาก
อาณาจักรโลกใช่ครับอาณาจักรครับ
อาณาจักรนั่งยากนะครับ นี่ก็ก็เป็นอาณาจักรจริงๆนะครับ
ครับ
ทุกอย่างเลยอะ นี่ของที่แบบไอ้เขาเรียกอะไรนะของอินเทนนี่ครบที่แล้วอะ
ครับ
นะ ทั้ง นั่งย่างทั้งการกาแฟนะครับคาเฟ่ มีที่ถ่ายรูปมามีสนามบอลข้างในโอ้
ครับ
จบ